เสริมจมูกโอเพ่นต้องดูยาว นานไปทรงต้องไม่ drop รวมเคสหลังทำจมูกที่ยิ่งนานทรงยิ่งสวย เคสแรกคุณอีฟ ปัญหาก่อนทำเนื้อน้อย ปลายจมูกกลมสั้น รูจมูกไม่เท่ากัน เสริมจมูกโอเพ่นด้วยเทคนิคยืดผนังกั้นจมูก SS SSafestructure ครบ 1 ปี 10 เดือนแล้ว ปลายยังละมุน อีกเคสสุดจึ้ง คุณเฟิร์น เคยเสริมมาแล้วหนึ่งครั้ง ยังคงมีปัญหาปลายใหญ่ แกนเอียง ครั้งนี้แก้ด้วยเทคนิคโอเพ่นซี่โครงตัวเอง ครบ 1 ปี 8 เดือน ปลายพุ่งมาก ทำหลังหูใครว่ายิ่ง drop พาชมเคสคุณเดียเดีย ปัญหาเดิมจมูกเบี้ยวเอียงจากการเสริมสูงเกินไป แก้ด้วยเทคนิคยืดผนังกั้นจมูก ครบ 2 ปี 2 เดือน ปลายยังสวยไม่ drop ไปกันต่อกับเคสคุณนาฟเพิ่งครบ 1 ปี 10 เดือน ยิ่งนานทรงยิ่งสวย เคสนี้แก้โอเพ่นจากเกาหลี ด้วยเทคนิคซี่โครงตัวเอง ปัจจุบันยังละมุนสวย ไม่มี drop เคสคุณบริงค์เคย hump สูงปลายตกแก้ด้วยเทคนิคยืดผนังกั้นจมูก ครบ 1 ปี 5 เดือน ยังคงสั่น slope ปลายพุ่ง เซรั่มนารามมาก